แล้ว
ยัง
อ๋อ
ค่ะ
โอเค โอเคแล้ว
แล้ววันนี้อาจารย์จะมาสอนภาคไหนช่วงบ่ายอ่ะ
ปิดก็กดแช่อีกที
เห็นมองเห็นไหมคะตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้
งั้นหนูก็ใส่ไปเลยได้แล้ว แต่ว่าจะยึดเลย เอ๊ะแต่ทำไมกะทิเขาไม่ข้นเหมือนของเราเนาะ
เอาสู้เราไม่ได้
อ๋อ
เอาแบบอันนั้นได้ไหม
อันนี้เป็นน้ำดอกมะลิ เดี๋ยวเราจะเทน้ำดอกมะลิใส่ลงไปในน้ำกะทิ
แต่เป็นเจ้าของ
ที่เรา ทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ไหวไหม
ถอยมาถอยมาหน่อยถอยมา
มีขีดไว้ตรงที่ท่านเห็นนี่นะคะตรงนี้ค่ะ
ไหว
ที่ยกคน
อาจารย์เห็นไหมคะ
เราใส่น้ำลงไปอีกครึ่งหนึ่งเหรอคะอาจารย์
เห็นค่ะ เท่ากันค่ะ
เข้ากันกับที่ใส่น้ำกะทิไปเมื่อกี้นะคะ
พอ ค่ะไปนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เอาโน้ตค่ะ ยกก่อนค่ะ ต่อเลยค่ะ
อาจารย์คะถ้าเมื่อกี้เนี่ยเป็นน้ำกะทิแล้วถ้าเราไม่ใส่น้ำกะทิไม่ใส่น้ำดอกมะลิได้ไหมคะเป็นน้ำอย่างอื่น
ไม่ได้ค่ะ ได้ใส่น้ำดอกกระดังงาดอกอะไรก็ได้ค่ะ
กลิ่นอื่น
ดอกใบเตยก็ได้ค่ะ
แต่ต้องใส่ใช่ไหม
แต่ควรใส่กลิ่น
3 4แอบไว้ที่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ ไม่ถึง ประมาณ
หกหรือยัง
มีอยู่สี่ตรงไหนแล้ว ตองหกเลยเนาะมันหายไปไหนสี่มั้ย มันต้องหกใช่ไหมหกแล้ว
หกแล้วนะคะ หกแล้วเราใส่น้ำไป20 ลิตร6 7 4 12ใส่น้ำไป20 ลิตร 7เอ้ย แล้วถ้า6ก็เท่ากับ3 3 7 21ใส่น้ำไป20 ลิตรกำลังดีถูกต้องเพราะฉะนั้นจะมีน้ำอีก20 ลิตรน่าจะพอดีพอดี ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องตามก็ได้ค่ะ
ยกไปเลยนะ
อันนี้ห้าเองนะ
ไม่เป็นไรค่ะได้ตรวจสอบก่อน
4 5แอะมีห้าจริงนะ ดอกไอ้นั่น
จับ
นี่คือน้ำดอกมะลินะคะ
อาจารย์จับ
เดี๋ยวนะคะ อ่ะคลี่ออกค่ะ คลี่ออก ค่ะ ต้องทำให้มันหย่อนๆเดี๋ยวนี้ได้เทเครื่องไป
แต่ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นกลิ่นอื่นๆได้ค่ะ
ค่ะ เทได้นะคะเดี๋ยวเรายกกัน ให้มันหล่นได้ไม่ให้มันหล่นค่ะค่ะ นี่เลยค่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้พอกรองด้วยวัคคิวอัมเนี่ยโอ้โหเสียเวลามากแล้วกระดาษกรองแผ่นละ4 บาท
ก็แพงไป
แพงไป
ตรงว่าใช้ฝีมืออย่างเดียว
ใช้ฝีมือตัดอย่างเดียว
ทีนี้ ขณะนี้ไทยไม่รู้สึกไม่ค่อยดีเพราะไอ้ตรงนี้เนี่ย
มัน
อ๋อเราจะเอาข้างล่าง
เอาข้างล่างออกเอาข้างล่างออกไอ้นี่เราต้องเก็บไว้อีกพรุ่งนี้จนครบ24
ค่ะ
ชั่วโมงแล้วมาดูดน้ำที่มันจะมีอยู่หน่อยที่มันแยกตัวครีมตรงนี้
ค่ะ
แล้วออกดูอีกครั้งนึงก็หมดละ ดู2 ครั้งครั้งแรกดูชั่วโมงที่10ครั้งที่2ดูชั่วโมงที่24ประมาณนั้นนะประมาณ
อันนี้นะอันนี้คือพวก10
ทีนี้ ครับ
โมง
ฮะอันนี้10 ชั่วโมงละ10 ชั่วโมง
ตัวนี้อันนี้คือพวกที่เราทำที่หลัง นะจำได้ไหมคะว่าตอนที่คุณกลับไปเนี่ยเราใส่อันนี้
ค่ะ
ปฏิบัติเลยนะฮะดูเลยไหมฮะ
ที่หลัง
ดูเลยเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลย
ยังไม่ถึง 10 ชั่วโมง
เอาอ่างมารอเลย
อันที่เหลือน้อยเออ
อันนี้เอาใบเตย
ใช่ใช่
อ่ะให้พี่ใบเตย
ทีนี้
ค่ะ
จ้ะ
ผมก็ใช้ง่ายๆนะ
ครับผมได้
อันนี้สายใหม่เลยนะนี่สายใหม่เอามาจากในกล่องเลยในห้องเคมี สายใหม่เลย อันนี้ก็หัวดูดเดี๋ยวผมจัดให้
ครับคืออาจารย์สอนเดี๋ยวเราไปประยุกต์ใช้ว่าจะใช้อะไรดูยังไง
ใช่ใช่ดูสายไม่ต้องยาวมาก
ปั๊มด้วยอะไร
ปาก ไปฮะเดี๋ยวจะตัดสายออก
น้ำหมู
ดู
10 ชั่วโมงดูสองครั้ง
อันเนี้ยมะลิ
จะรอไว้ดี
อันนั้นกินมันเหมือนข้าวเหนียว
ทีนี้
น้ำกะทิอ่ะ
หอมไหมคะพี่
หอมกินเหมือนข้าวเหนียวน้ำกะทิ
วิธีการที่บอกก็คือเราทำก๊อกตรงนี้ไว้ตวงใช่ไหม
อ๋อแล้วก็แบบว่าน่ะแล้วว่าแก้วมันต้องเป็นโหล
ใช่ไหมเพราะนั้นเราเปิดทิ้งเลย
เดี๋ยวเราก็จะ
บ้วนออกเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบ้วนแป๊บเดียวทีละคนทีละคน
เราบีบตรงนี้ปั๊บมันก็อัดอากาศ
นี้ต้องการที่รอง
เดี๋ยวดู
จริง
อันหนึ่งไหมคะ
วิธีการยังไงนะคะ
แป๊บเดียวนะเราใช้ปากดูตรงนี้มันไซฟอนเอาธรรมดาไอ้นี่ดูดเอา
ไซฟอน
ค่ะ
ทีนี้คุณวิธีการที่จะไม่ให้เข้าปากคุณอ่ะไอ้นี่คนต้องช่วยคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วคุณยกให้สูงหน่อยพอมันมาตรงนี้คุณเห็นแล้วใช่ไหมแล้วก็คุณปล่อยลง
เตี้ยๆนะ
มันก็ไหลลงเลยไม่ต้องฮะ โอเคไหมเอาทีนี้
ทำตัวแรกก่อน
ทำดูแล <laughs> ทำก่อนเดี๋ยว ก็ใจเย็น
ถังแรก
ถังแรก
ปิดตรงนี้ก่อนปิดตรงนี้ก่อนปิดที่ปลายนะ
ถังแรกต้องดูไหม
อันไหนหมักก่อนอันไหนหมักก่อนเพื่อนแต่อันนี้ยังแยกไม่ชัดนะไม่ชัด
ยังไม่ชัดเจนอันนี้
เนี่ยตัวนี้ชัดมากตัวนี้ชัดมากถ้าจะดูดสองตัวนี้ก่อน
ตัวนี้
ใช้กระบังร่วมได้ เอาแย่ไปเลย
เราอุด
แย่ไปเลยแย่ไปเลยแย่ถึงก้นเลยถึงก้นเลยโอเคถึงแล้วนะเอาคุณดูด แล้วดูดับน้ำด้วยดูดับน้ำด้วย
มองไม่เห็น
เห็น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 
แหม เปรี้ยวใช่ไหมก่อน
เดี๋ยวปล่อย ยังไม่ทันเปรี้ยวยังไม่ทันเปรี้ยวตอนนี้ไม่ทันเปรี้ยว10 ชั่วโมง <laughs> ไม่ใช่คือเมื่อกี้ต้องใจเย็นดูระดับน้ำเห็นชัดเลยต้องใจเย็น ถือตรงนี้หน่อยถือตรงนี้หน่อย
กดข้างบนน่ะ
ข้างบนนี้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 
จับข้างบนนะ
ข้างล่างปล่อยเลย
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ทำตรงอ่างก็ปล่อยได้เลย
ตายตายถูกไหมอีก
ไม่ มันไม่หลุดไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้วแต่ปัญหาว่าตอนนี้มันไม่น่าจะตัน มันไม่น่าตันเดี๋ยวแป๊บเดียวนะ ออกดีอะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอเคนะ ถือไว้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 เลย ตรงนี้ถือสบายสบายประคองประคองไว้เอาเส้นนี้อุดไว้ให้แน่น
นั่นคือน้ำมันเหรอหรือน้ำ
น้ำทิ้งอะ
น้ำทิ้ง
น่าลงไปข้างล่างแล้วเห็นไหมฮะ โอเค ตรงนี้ยังไม่ดีหน่อยตรงที่ว่าเราต้องทำตัวล็อกให้มันดูดง่าย นี่มันลอยนิดนึงนะ โอเคได้เอาคุณก้มลงหน่อยแล้วคุณดูระดับน้ำตรงนี้ ดูตรงนี้โอเคไปเลย
อือหือ ผู้เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ
แต่มันสั้นไปนิดนึง
<laughs> อร่อยไหมคะ แซ่บป่ะพี่
อร่อยมาก
แล้วลงต่ำลงต่ำโอเค มันลอยมันลอยอันนี้มันแน่นอันนี้มันสายยางมันลอยอยู่เอ้ยมือไม่ต้องนั่นนะฮะไม่ต้องจม
ออย
โอเค
ว้าว
ขยาวหน่อยมันจะมีกาบขึ้นมาติดขยาวแล้วก็ขยาว เนี่ยใส่ในชามอ่างรวมกันสักใบหนึ่งเพื่อจะไปนึ่งทำตัวสครับแล้วคุณไปลองใช้คืนนี้แล้วพรุ่งนี้มารายงานกันว่าเกิดอะไรขึ้นเข้าใจเปล่านะตักทุกอันใส่ในชามอ่างส่วนแต่ละโต๊ะจะมีชามอ่างหนึ่งใบเพื่อกรองอันนี้คือผ้ากรองถามว่าผ้ากรองธรรมดานี่ใช้ผ้ากรองขาวขาวบางกรองก็ได้นะ เผอิญว่าผมทดลองมาแล้วไอ้นี่จะดีมากตรงที่ว่าตัวละเอียดมันก็หมดผ้านี้คือผ้าซินสกรีนรู้จักไหมร้านทำป้ายโฆษณาน่ะ นะเอาเบอร์120เนี่ยเบอร์120ผมซื้อเข้ามานะไอ้นี่คือผ้ากรองหนึ่งชิ้นวางอย่างนี้แล้วก็ตักน้ำมันของเราเนี่ยนะแล้วเอาครีมออกหมดเอาน้ำมันผ่านไปช้าๆนะแล้วที่ได้ก็คือน้ำมันใสละ ใจเย็นหน่อยตอนนี้มีกี่โต๊ะ1 2 3 4โต๊ะนี้โต๊ะหนึ่งอีกโต๊ะก็ได้กระจายตัวนี้ก็ได้จะไม่แน่นตัวนี้โต๊ะหนึ่งเป็น5โต๊ะเดี๋ยวตัดผ้าให้อีกผืนอีก4ผืน ตัดแบ่งผ้านี้เป็น4ผืนนะช่วยผมหน่อย4ผืนโอเคตัวนี้ผืนหนึ่งนะใช้ได้ พยายามใจเย็นที่สุดนิ่งที่สุดนะครับนิ่งแล้วเราจะได้น้ำมันเลยแต่ถ้าคุณใจร้อนเนี่ยน้ำมันของคุณเนี่ยจะไม่ได้ในอีก15วันข้างหน้า เข้าใจเปล่านะนิ่งที่สุดจะได้น้ำมันกลับบ้านเลยมีขวดใสเรียบร้อยเสร็จเดี๋ยวอาจารย์ครูแอ๋วบอกว่าทำได้เท่าไหร่เอาไปให้หมดเพราะเราล้างขวดให้คุณแล้วด้วยนะถ้าคุณกรองให้ดีมากๆคุณจะได้น้ำมันไปบ้าง
ที่อาจารย์บอก
ใช้มือนิ่งๆเลย
เบาที่สุดมือนิ่งๆมันจะเป็นครีมหนาอยู่
แต่มันใหญ่นะคะเนี่ยอาจารย์
นั่นธรรมดาแหละเราลองดูทำแม่บ้านต้องทำได้ทุกอย่างดัดแปลงเอาโอเคดีมากนั่นแหละนั่นแหละ เอาให้ออกไปก่อนเปิดหน้าเหมืองเปิดหน้าเหมืองก่อนเปิด ใส่นี่ก็ได้ใส่นี่ก็ได้ โอเค ใส่นี่นะครับใส่ตรงนี้
มันไม่ยอมออกแล้วคุณตุ้ย
ใส่รวมกันใส่รวมกันตักแล้วก็ช่วยเดินสักคนหนึ่งเดินรวมกันหรือว่าสองใบก็ได้นะ
ไม่นี้ค่ะเห็นก่อนนั่นแหละ มันไม่ออก